I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่เข้า Facebook นะครับ 2-3 วันมานี้น่าจะเริ่มเห็น Layout แบบนี้นะครับ เวลาเราอัพรูปนะครับ หรือว่าเราเห็นเพื่อนๆนะครับ อัพรูปหลายๆรูปนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ เมื่อก่อนผมจะเข้าใจว่ารูปนี้ คือ retouch ครับ retouch เอาเนี่ยเอา5รูปมาแปะในภาพเดียวใช่ไหมครับเมื่อก่อนมันจะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ว่า ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ คือ layout แบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถกดเข้าไปที่รูปได้ครับ แล้วก็จะเด้ง เป็นภาพใหญ่แบบนี้เลยนะครับ มันคือการอัพแบบหลายรูปนะครับแปลกดีนะครับ ผมเพิ่งจะ สังเกตเห็นนะครับ เพื่อนๆหลายคนเริ่มที่จะใช้กัน แล้วก็ผมได้ลองเล่นแล้วมันเจ๋งนะครับ เนี่ย อันนี้มันคล้ายๆรูป retouch เป็นรูปเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกนะครับ เนี่ย เมื่อก่อนก็กดมันก็เป็นรูปเดียวใช่ป่ะ แต่ตอนนี้มันคือกดมามันได้ทั้งอัลบั้มนะครับ อันนี้เป็นอัลบั้มรูปที่ผมไปเที่ยวนะครับ ผมโพสต์ที 20-30 รูปนะครับ แล้วก็โพสต์ในเพจนะครับ อันนี้เป็นเพจเที่ยวผมนะครับ เข้าไปกดถูกใจได้นะ ทีนี้ ผมได้ลองแล้วนะครับ วิธีลองของ เดี๋ยวพูดถึงในกรณีของแฟนเพจนะครับ ในแฟนเพจเนี่ย ก็คือเราก็ไปที่อัลบั้มครับ อัลบั้มรูปภาพ แล้วก็ ตั้งสร้างอัลบั้มครับ แล้วก็อัพรูปปกติครับ มันก็สามารถที่จะมีตัวเลือกให้เรานะครับ แต่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ถ้าอัพเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีให้เลือก layout อย่าง เดี๋ยวผมกดแก้ไขให้ดูครับ เวลากดแก้ไขครับ มันก็จะมีให้เลือก layout แบบนี้ครับ เอาหายไปไหนครับ แป๊บหนึ่งนะ เอาใหม่ เอาใหม่ กดแก้ไขอีกที นะครับ ยังไม่ค่อยคล่องเหมือนกันนะครับ แต่นี่ครับ มันจะมีให้เลือก layout มีหลาย layout ให้เลือกครับ เจ๋งครับ เจ๋ง นะครับ แล้วก็ บันทึกนะครับ มันก็จะเป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ที่ผมโชว์ให้ดู นะครับ แต่ ในกรณีของFacebook ธรรมดาครับ เดี๋ยวผมลอง Facebook ธรรมดา เดี๋ยวไปที่ Facebook ปกติ ผมได้ลอง Facebook ปกติแล้วครับ มันจะมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่า ถ้าเราทำเป็นอัลบั้มอย่างที่ทำเหมือนในแฟนเพจนะครับ มันไม่ขึ้นครับ มันไม่ขึ้นครับ มันต้องอัพภาพปกติครับ อย่างไปที่เนี่ยครับ ก็กด รูปภาพ เนี่ยอย่างเงี้ยสมมติ 8 รูปใช่ป่ะ 9 รูป กดปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมีคำสั่ง layout มาให้เรานะครับ เนี่ย อันนี้ผมเป็น เฉพาะฉันก่อน เผื่อมันลั่นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย มันก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่า layout เวลากดตรงอื่นแล้ว layout มันหายครับ ไม่รู้กดยังไงมันจะกลับมาครับเนี่ย ดูสิ เพราะฉะนั้น ไปเอารูปมาใหม่ก่อน ทีนี้ก็เลือก layout ครับปุ๊บ แบบแนวตั้ง4รูป อันนี้สวยมากครับมันสามารถใส่เป็นแบบอีโมได้ อย่างเงี้ย เนี่ยครับ นี่ครับใส่อีโมแบบนี้ได้นะครับ อ๋อนี่ครับด้านบนเลือก layout แหมผมก็โง่นะครับ เลือกกรอบแบบนี้ก็ได้ครับแต่กรอบไม่รู้เปลี่ยนสีตรงไหนครับไม่เห็นตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับอีกหน่อยเขาน่าจะปรับนะเพราะว่า เขาคนน่าจะเล่นเยอะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ดีครับสวยงามแต่ถ้าเป็นเลือกอัลบั้มเหมือนที่ทำในแฟนเพจเมื่อกี้ครับแต่มาเลือกเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันครับ อันนี้ออกนะก็คือแค่นี้แหละไม่มีอะไรครับเพื่อนๆลองเล่นดูนะครับกดรูปภาพครับแล้วก็อัลบั้ม เนี่ยผมเปิดอัลบั้ม test มาแบบเนี้ย ผมเอาใหม่แล้วกันเพื่อนๆจะได้ไม่งง แล้ว test แล้วก็อันนี้เลือกเป็น เฉพาะฉันเรียบร้อย แล้วบันทึก ทีนี้ลองเลือกรูปมาหลายๆรูป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ปึ๊บ นี่ครับมันจะไม่ขึ้นปุ่ม Layout มาให้เราครับถ้าเราเลือกเป็นอัลบั้มแบบนี้นะครับในเฟซปกตินะแต่ถ้าในเพจมันขึ้นครับจบนะครับ ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆลองเล่นดูนะแต่ถ้าผมลืม ถ้าเอาวิดีโอมาด้วยล่ะมันจะขึ้น Layout ด้วยหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวลองให้ดูอันนี้ Facebook ธรรมดานะ จึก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  จึกมีวิดีโอ2อัน ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้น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  Layout ครับต้องภาพอย่างเดียวครับ ถ้าลบวิดีโอออก นี่ขึ้น Layout ครับ ไม่ได้นะครับวิดีโอรวมกันไม่ได้ได้แค่รูปถ่ายนะจบสรุปจบในคลิปเดียวนะครับขอสรุปอีกทีนะครับก็คือ ทำง่ายๆโดยการใช้ Facebook แล้วก็เลือกรูปหลายๆรูปนะครับมันก็จะมี Layout ให้เลือกแค่นั้นเองง่ายๆครับแต่ถ้า ไปเพิ่มอัลบั้ม แล้วก็เลือกรูปหลายๆรูปมันจะไม่ขึ้น Layout ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีแฟนเพจ เลือกอัลบั้มบวกอัลบั้มแล้วเลือกรูปมาอันนี้ขึ้นครับไม่งงนะผมพยายามพูดช้าๆนะไม่งงนะโอเคครับชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับใครใช้แล้วชอบยังไงคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ